เว็บตรงดีๆแบบนี้นะหายากนะท่านผู้ชมนะไม่มีครับยูนะอัตราการชนะมากกว่าเว็บอื่นแน่นอนนะท่านผู้ชมนะดูไหลนอกดิดูไหลเข้าไปดีสามร้อยครับคูณเข้าไปครับไหลอยู่ยังไหลอยู่พันหนึ่งครับนี่โอ้โหไหลที่จัดโอ้โห ไม่ต้องงอฟรีเกมท่านผู้ชมไหลนอกพอแล้วครับ นี่เอาไปสี่พันสี่อย่างนี้ท่านผู้ชมโอ้โหสวยจัดนี่สองพันหกท่านผู้ชมต่อดิต่อดิสองพันแปดครับนี่ยังไงสี่พันหกเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงก็สี่พันอีกแล้วโอ้โหนี่โอ้โหก็ท่านผู้ชมโอ้โหแตกสองหมื่นเก้าท่านผู้ชมโอ้โหนี่ผมกำลังจะเปิดกะ
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no. 나나나나.
กราบสวีดัสสวัสดีชาวนักปั่นทุกท่านครับผมวันนี้พวกผมเช่นเคยนี่เลยมาวันนี้ในเกม Battlegrounds Royale ท่านผู้ชม นี่เลยนะกับเว็บตรงนะเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นท่านผู้ชมนี่วันนี้พกทุนมาที่สองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมนะ ทุนหลักร้อยวันนี้นะดูจะแตกเท่าไหร่นะนี่เลย bet สิบบาทท่านผู้ชมไล่เกลือตามสูตรนะจ๊ะเปิดเทอร์โบไป auto ไปสิบทีครับดูเชิงครับวัยรุ่นไปครับลุย โหเกมนี้มันคูณคูณมานะท่านผู้ชมนะ Battlegrounds เนี่ยเวลาเข้าคูณดีโหดจัดบอกเลยนะนี่มาแล้วดอกนี้ครับสิบเก้าบาทโอ้โห ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหดูไหลดิ ดูไหลดิครับร้อยแปดสิบครับดอกนี้โอ้โห bet สิบบาทท่านผู้ชม โอ้โหเอาเรื่องมีรานี่ฮะมานี่ฮะ เดี๋ยวหมดสิบทีนะขออนุญาตปรับ bet นะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าไล่เกลือนะตามสูตรท่านผู้ชม โอ้โหไหลดีจัดท่านผู้ชมดูดิ ไหลอยู่อ่ะยังไหลอยู่ครับยังไง ไหลดีจัดครับ โอ้โหเอาเรื่องรางวัลก้อนโตอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ครับสองหกสี่ครับ วายอย่างนี้สวยดิครับ เชื่อมอย่างนี้สวยต่อปังเข้าไปครับหกสิบแปดท่านผู้ชมอย่างนี้มาเชื่อมอีก ไหลดีจัดเฮ้ย โอ้โหนี่แค่ลองไล่เกลือนะท่านผู้ชมนะโอ้โหวันนี้มาแน่นอนถ้าสภาพนี้นะ นี่นะเด็กอายุตั้งแต่สิบแปดปีมาแนะนำให้รับชมเด็ดขาดนะอยากชมไปตามผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะท่านผู้ชม โอ้เพื่อนพี่ๆน้องๆนะนี่นะเว็บตรงดูดี bet สิบบาทไล่เกลือดูวี พกทุนมาสองร้อยครับแตกจะพันแล้วครับไม่พูดปั๊มทำไปนะท่านผู้ชมนะ bet ไปที่สี่สิบบาทนะท่านผู้ชมหมุน auto ไปสิบทีเหมือนเดิมครับวัยรุ่นลุยครับ โอเคสวยมาดิ เชื่อมหรือเปล่าสวยครับไปดิอย่างนี้เชื่อมต่อสิครับอย่างนี้ครับไปต่อดิคูณสี่เข้าไปแล้วนี่มาสวยคูณอะไรสองร้อยสิบบาทนะผู้ชมหลังนี้ไหวเชื่อมอีกโอ้โหสองร้อยสี่สิบดูไหลดิคูณเจ็ดเข้าไปแล้วโอ้โหไหลที่จ่าเลยคูณแปดนี่พันหกนะผู้ชมดอกนี้โอ้โห มาแล้วนะผู้ชมโอ้โหแตกสามพันจนได้นะผู้ชมนะทุนสองร้อยนี่โอ้โห โอ้โหไหลดีจ้าท่านผู้ชมนี่เงินรางวัล super mega สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหขออนุญาตปรับ bet ขึ้นอีกนะท่านผู้ชมนะโอ้โหมีทุนแล้วรอซอสอะไรนะเป็นรอซอสเลยท่านผู้ชม ขอ bet ไปที่เก้าสิบนะท่านผู้ชมนะโอ้โหไม่พูดเยอะ ทุนสองร้อยครับแตกสี่พันแล้วท่านผู้ชมตามสูตรเลยนะไล่เกลือไล่ bet นะพอเข้าทีอัด bet เข้าไปเลยท่านผู้ชม scatter มาหรือเปล่าครับ อีกหนึ่งตัวครับยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ้งมาแล้วท่านผู้ชมเข้า scatter ครับ bet สิบบาทท่านผู้ชม หมุนฟรีแปดรอบลุยแล้วท่านผู้ชมอย่ารอช้า อืมโอ้จัดวันนี้ Battleground นะท่านผู้ชมนะ ดูดิ bet เก้าสิบนะเหลือหมุนฟรีอีกสี่รอบนะดูจะแตกเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ เข้า free game แตกหรือเปล่าแตกนอกอย่างดีเลยไหลจัด เอาหน่อยดิอย่าเกลือดิเฮ้ย มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมเลยสองแถวแรก เอาไง โอ้โหหมุนฟรีรอบสุดท้ายว่าไงวัยรุ่น ยังไง โอ้โหไม่มีมาท่านผู้ชมเข้า free game โอ้โหคูณจังตังไม่จ่ายท่านผู้ชมนะโอ้โหเก้าสิบบาท ภาพนี้ไหลนอกดีกว่าเยอะนี่นี่นี่คูณเข้าไปนี่โอ้โหวายมาอย่างนี้นี่พันสามท่านผู้ชมโอ้โหไหลดีจ่าไหลนอก อืม เอาเรื่องเอาเรื่อง ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นอีกหน่อยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหทุนสองร้อยวันนี้แตกหกพันแล้วครับดูวันนี้แตกหมื่นหรือเปล่านะ bet ที่ละห้าสิบนะท่านผู้ชมนะ หมุนฟรีไปสิบรอบเหมือนเดิมนะตามสไตล์ครับผมมาลุย นี่นะใครอยากให้ผมไปเล่นเกมไหนนะแนะนำคอมเมนต์มาด้านล่างนะผมจัดให้แน่นอนในคลิปหน้านะเว็บตรงดีๆแบบนี้นะหายากนะท่านผู้ชมนะไม่มีล็อกยูนะอัตราการชนะมากกว่าเว็บอื่นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ดูไหลนอกดิดูไหลเข้าไปดีสามร้อยครับคูณเข้าไปครับยังไหลอยู่ ยังไหลอยู่พันหนึ่งแล้วนี้โอ้โหไหลที่จัด ไม่ต้องง้อ free game นะท่านผู้ชมไหลนอกพอแล้วครับ นี่เอาไปสี่พันสี่ตรงนี้นะผู้ชมหูยสวยจ้านี่สองพันหกนะผู้ชมต่อดิต่อดิสองพันแปดครับนี่ยังไงสี่พันหกอีกเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงก็สี่พันอีกแล้วโอ้โหนี่หุย เกินนะผู้ชมโอ้โหแตกสองหมื่นเก้านะผู้ชมโอ้โหนี่ครับผมเงินรางวัล super mega สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทโอ้โหนะผู้ชม โอ้ยพอเลยครับวันนี้นะท่านผู้ชมนะอย่าโลภมากนะผู้ชมนะทุนสองร้อยแตกขนาดนี้นะผู้ชมนะโอ้โหหาไม่ได้นะครับผมนะ นี่นะฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนแนะนำคอมเมนต์มาได้นะผมจัดให้แน่นอนนะผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปใช้ตังค์ก่อนนะผมกราบสวัสดีครับ